ตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการนะครับนำตัวนายวันชาติเฟื่องขจรอายุ สามสิบสอง ปี นายวิรัตช่วยสุดอายุ สามสิบเอ็ด ปี ซึ่งนายวิรัตนะครับมีหมายจับของสน.พระโขนงพร้อมด้วยของกลางนะครับยาบ้าจำนวน หนึ่งแสนหกพัน เม็ด ยาไอซ์ครึ่งกิโลกรัม ยาเคจำนวน สองร้อย ขวด เงินสด หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะครับ รถยนต์ ฮอนด้า หมายเลขทะเบียน เจ็ด ลจุฬา หกเจ็ดหนึ่งเจ็ด กรุงเทพมหานคร หากยาเสพติดชุดนี้ออกสู่ตลาดนะครับจะมีมูลค่าเกือบ ยี่สิบ ล้านบาท ทั้งนี้สืบเนื่องจากนะครับตำรวจได้พบรถยนต์ Honda คันดังกล่าวนะครับต้องสงสัยวิ่งเข้าออกนะครับภายในหมู่บ้านเฟื่องฟ้า สิบห้า ซอยมังกรนาคดี อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ในช่วงกลางดึกเป็นประจำ จึงได้ขออนุญาตตรวจค้นนะครับ พบผู้ต้องสงสัยทั้งสองคนอยู่ภายในรถ พร้อมด้วยเงินสดจำนวนมากนะครับ ทางเจ้าหน้าที่จึงสันนิษฐานว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด จึงได้ทำการตรวจสอบประวัตินะครับ ผู้ต้องหาทั้งสองคนพบว่านายวิรัตนะครับมีหมายจับของศาลพระโขนงในข้อหาร่วมกันมียาเสพติดนะครับ ตำรวจจึงมั่นใจว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนต้องมีส่วนร่วมนะครับในขบวนการค้ายาเสพติด จึงได้นำตัวนะครับนายวันชาติไปตรวจค้นที่ห้องพักเลขที่ แปดศูนย์แปด บ้านไทยอพาร์ตเมนต์กรุงเทพมหานคร จากการตรวจค้นนะครับพบของกลางทั้งหมดซุกซ่อนอยู่ในห้องดังกล่าวนะครับ จากการสอบสวนนายวันชาตินะครับให้รับสารภาพว่าตนเพิ่งรับจ้างนำยาเสพติดนะครับมาพักไว้ที่ห้องดังกล่าว โดยผู้ว่าจ้างนะครับได้โทรศัพท์มาจากคลองเปรมบอกกับตนว่านะครับจะมีคนนำยาเสพติดทั้งหมดใส่ถุงขยะแล้วไปวางตามเสาไฟฟ้าให้ตนนะครับไปรับมาพักที่ห้องก่อน ต่อจากนั้นนะครับจะมีคนมารับอีกทอดหนึ่ง เบื้องต้นนะครับทางตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อ จึงนำตัวผู้ต้องหาทั้งสองรายนะครับพร้อมด้วยของกลางทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนเพื่อขยายผลนำผู้ร่วมขบวนการมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
การแถลงข่าวนะครับแสนสี่หมื่นบาทนะครับ
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวีดิโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ